สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านบุญมีคุชิตาอีกครั้งนะคะ เสาร์วันที่สามสิบเอ็ด พี่น้องจ๋า วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมใช่ไหม มีดอกอันนี้มานำเสนอพี่น้อง ตัวนี้เขาเรียกเศรษฐีน้ำเต้าทอง มีสองดอกพี่น้องจ๋า นี่ เศรษฐีน้ำเต้าทองเพิ่นว่า <laughs> หัวเพิ่นเกิดอยู่นี่ ที่จริงมีหลายกว่านี้อยู่นะ อยู่ในกระถาง แต่บ่ได้ดูแลเพิ่น คือปลาเพิ่นถิ่มเลยนะตะกี้ ดอกเพิ่นก็จะออกงามอยู่พี่น้อง สีขาวบริสุทธิ์ เขาเรียกเศรษฐีน้ำเต้าทองนะคะ เป็นหัวคือหัวกระเทียมอย่าพี่น้องจ้า เป็นหัวคือหัวกระเทียม เป็นไม้ตระกูลหัว ขยายพันธุ์ด้วยการแยกหัว นะคะ ปลูกใส่ดินจังสีเพิ่นงามกว่า เพิ่นจะงามกว่าอยู่ในกระถางนะพี่น้อง นี่ ตะกี้มีเป็นแปลงเลยนะ บัดนี้ก็บ่บ่ค่อยได้ดูแลเพิ่นก็เพิ่นจะ มาเกิดอยู่นี่หัวหนึ่งก็เลยจงเพิ่นไว้นี้ กำลังออกดอก นี่หนึ่งดอก นี่อีกหนึ่งดอก สีขาวบริสุทธิ์นะคะ อืม ให้ดู นี่คือเศรษฐีน้ำเต้าทอง งามบ่พี่น้อง ดอกเพิ่นงามเนาะ <laughs> อืม อยู่ในตระกูลว่านเศรษฐีคือกันพี่น้องจ๋า ปลูกไว้เสริมโชค เสริมลาภ เป็นเมตตามหานิยมคือกัน นะคะ พี่น้องผู้ใดอยากรู้สรรพคุณเพิ่นก็สามารถเข้าไปเสิร์ชดูในเน็ตได้นะคะเพื่อนๆ อืม สวย อืม ต้นเพิ่นก็จะอยู่ประมาณนี้พี่น้องจ้า เพิ่นก็เป็นไม้ตระกูลหัวคือกันนะ นี่ นี่ก้านดอกเพิ่น <laughs> ขึ้นมาแบบนี้ นะคะ เป็นเศรษฐีน้ำเต้าทองนะคะเพื่อนๆนี่ งามอยู่พี่น้องงามอยู่งามอยู่ นะคะเพื่อนๆ นี่คือเศรษฐีน้ำเต้าทองเป็นเมตตามหานิยมด้วยนะคะ มื้อนี้เป็นมื้อที่สองพี่น้องบานแล้วสองดอก <laughs> บานแล้วสองดอกคุณนะโอ้สวย มื้อนี้บานแล้วสองดอก บานพร้อมกันทั้งสองดอกเลย เพิ่นจะมีอายุงานการ เวลาเพิ่นบานเพิ่นจะอยู่ได้ประมาณสามสี่มื้อนะคะกว่าเพิ่นจะยุบดอกเพิ่นเนาะ อยู่ได้โดนอยู่จ้ะประมาณสามสี่มื้อห้ามื้ออยู่ดอก แต่ละดอกที่เพิ่นบานนะคะ ช่วงเวลาที่เพิ่นบาน เพิ่นจะอยู่ได้โดนอยู่จ้ะหลายมื้ออยู่ อายุงานอายุการบานงานไอ้กันอันนี้เพิ่นเนาะ เป็นว่านเศรษฐีน้ำเต้าทอง เห็นดอกเพิ่นงามพี่น้อง ก็เลยอยากเอามาให้เบิ่งเอามาให้ชมเนาะ ปลูกไว้เป็นเมตตามหานิยมคือกันพี่น้องจ้า แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นจะมีสรรพคุณทางสมุนไพรบ่ แต่ว่าคนที่เพิ่นเอามาปลูกใหม่ๆอ่ะได้ไปขอนำเพิ่นมาเนาะ ถามเพิ่นว่า เป็นว่านอีหยัง เพิ่นว่าเป็นว่านแก้เจ็บท้องเพิ่นว่า แต่บ่ฮู้ว่าเขากินวิธีใดเนาะบ่ฮู้บ่ฮู้คือกัน หัวเพิ่นจะเป็นคล้ายๆกันเป็นไข่บ่แม่นไข่กันแล้วคือกันกับหัวกระเทียม เป็นคือกันกับหัวกระเทียมเลยหัวเพิ่น นี่ใบเพิ่นก็จะเขียวงามประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นว่านเศรษฐีน้ำเต้าทองจ้ะพี่น้องจ้ะปลูกไว้ในบ้านในเฮือนเป็นเมตตามหานิยมนะคะ อยู่ในตระกูลว่านเศรษฐีเหมือนกัน นี่ นะคะเพื่อนๆต้นเพิ่นงามจ้ะพี่น้อง ดอกเพิ่นก็งามนะนี่สวยมาก คู่กันเลย บ่เห็นเพิ่นออกดอกมาหลายปีแล้วพี่น้องจ้าปีนี้เพิ่นออกดอกให้สองดอก แต่ปีแรกๆที่เอาเพิ่นมาปลูกนะปลูกไว้ใส่กระถางเป็นแพร่ เพิ่นจะออกดอกกันทุกหัว ออกดอกกันทุกหัวเลยเป็นแพร่อยู่ งามนะ แต่ช่วงนั้นบ่ได้บ่ได้เฮ็ด YouTube แล้วก็บ่ได้เฮ็ดคลิปอีหยังทั้งสิ้นนะคะ สวยอะ สวยมากเลย สีขาวบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ผุดผ่องนี่ มีแมลงมาตอมด้วยนี่เห็นไหม เห็นบ่พี่น้อง นี่ <laughs> มีแมลงมาตอมด้วยอ่าฮะ นี่ แมลงตัวเล็กๆที่บินตอม เห็นบ่พี่น้อง <laughs> เออ เป็นโมเมนต์ที่ดีนี่เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆเห็นแมลงตัวเล็กๆไหมตอมดอกไม้ เออ นั่น สวย อ่า ว้าว <laughs> สวยมาก นี่ อ่า จ้า ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกเม้นทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเอาดอกหวานมาให้เบิ่ง <laughs> เห็นมันงาม นี่ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ